กดเสียสัส สวัสดีครับอยู่ในเกม Stranded Deep วันนี้เราจะมาตัดต้นมะพร้าวครับ เราจะเอาไปทำที่ปิ้งย่างเกาหลี อ้าว ออกมาสองต้นเว้ย ได้ไง เช็ดเช็ดเช็ดเฮ้ยอะไรวะน่ะ ต้นมะพร้าวบีบอย เช็ดแมม เฮ้ย ถืออะไรวะเนี่ย มันแน่นอก เฮ้ยต้องยกออกจ้าเก็บเอาไว้นานไปเดี๋ยวใจทะลักจ้าจ้า อ่าบัคของเกมนี้มันก็เยอะจังเลยเออ เล่นมานี่เต็มไปหมดเลยบัคนะ ก็อย่าลืมกดติดตามผมด้วย ลาไปก่อน สวัสดีครับ ถ้าชอบคลิปของเรานะ โปรดเอาเมาส์ลากมาตรงปุ่มสีแดงแบบนี้นะ แล้วกดลงไปเบาๆนะ กดแบบนี้เลยนะ กดเสียสัส